มากเลย
Inter fan ด้วยครับผม thank you คือเราก็สื่อสารภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้ อ่ะ แปล ช่วยหน่อย
<laughs> Okay, we not good at translate to you guys.
Yes, right.
Okay, but we so แบบ we so แบบว่าสั้น
วีโซแบบว่าสั้น
อย่าสนใจไวยากรณ์ เอาสื่อสารพอ
สิ่งที่ชอบคือวีโซแบบว่าสั้น
We so ว่าสั้นครับ
งูงูปลาปลาว่าไป
Thank you guys so much for coming to this event. I know you a lot of you guys fly from your country. It's so long distance. Thank you so much for
Coming.
see us
Yes.
today. Thank you so much.
Yeah, right. Yeah.
น่ารัก
ภาษาอังกฤษเอียงนอ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับพี่มิ้นช่วยด้วย
น่ารักพี่รอดอยู่แล้วอะมันจริงใจมันสุดๆอยู่แล้วนะคะ
นะแต่ขอบคุณจริงๆ เพราะแบบ เขาพยายามสนับสนุนทุกอย่างทุกโปรเจกต์ของพวกเราเลยใช่ครับผมก็ ขอบคุณจริงๆ รวมถึงแฟนที่บินมาจากที่ไกลๆด้วยต่างประเทศ มีคนบินมาจากเชียงรายเชียงใหม่ใช่ไหมเชียงใหม่พี่คนนั้นบินมาจากนู่นพี่คนนั้นบินมาจากเชียงใหม
อ่าใช่
อุ้ยจริงเหรอ
่ ใช่แล้วก็มีน้องคนหนึ่งชื่อว่าแฟนอะไรของวรุษไม่รู้ที่บอกว่ามาคนเดียว ชื่อไมค์หรือเปล่า ผมดูอยู่ในทวิตอะ
เดี๋ยว
เชียร์ เชียร์
ไปไหนแล้วฮะ
เปรมวรุษอะไรเนี่ยแหละ ชื่อเชียร์ใช่ไหมนี่แหละ
มาจากไหนฮะ
หาเพื่อนได้นะตัวเอง
นอยู่ไหนฮะ
นี่อยู่นี่
อ๋อ หาเพื่อนได้นะฮะ
ใช่หาเพื่อนเขาfriendly ทุกคนครับผม
ใช่ด้อมนี้น่ารักทุกคน
แต่แป๊บนึงคุณส่องตลอดเหรอ
ใช่ ผมชอบส่องครับผมชอบส่องเป็นคนชอบส่องอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิคือส่องอยู่ในแบบ X นี้เหรอ
ใช่ครับผมส่องเก่งฮะถ้าเอาไม่เอาไม่พูดดีกว่า
อ่าโอเค
เดี๋ยวเขาระแวง เดี๋ยวเขาไม่กล้าลงอะไรใช่ไหม
เออแต่น่ารักน่ารักแล้วพี่เป็นเป็นไงครับหายหายหายแล้วเนาะหายแล้ว
ครับผม หายหมายถึงหาย
หาย
อาการ
อาการดีขึ้น
อาการหาย
เป็นหวัด
เยอะแล้วครับผมวันนี้ก็ได้มาออกแรง
บอก
ใช่ได้ออกกำลังกายไงร่างกายอบอุ่น
นิดๆหน่อยๆใช่ใช่ให้ได้ warm up ร่างกาย ให้ร่างกายได้ตื่นบ้าง
ครับ
ใช่ครับ ก็ดีฮะ วันนี้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ so he getting better now.
Yeah.
Yeah.
ครับผม
Okay.
โอเค
ตบท้ายด้วยเย่อย่างเดียวพอ
Yeah.
รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเย่
ก็วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณสองหนุ่มด้วยนะครับขอบคุณแฟนด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับบุญ
เย่ไว้ก่อน ครับผม
ครับ
กับเปรมด้วย
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
Thank you, thank you so much ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ Thank you for support.
โอเค
Thank you, thank you so much.
เดินทาง กลับปลอดภัยนะค
โอเค
I love you
ะ
ครับ
guys. Thank you.
เอาโอโอ
Bye bye.
ขอบคุณนะฮะไว้มีโอกาสเราเจอกันงานหน้าเนาะ
ใช่ครับผมขอบคุณ
ทาง SF
SF ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณทีมงาน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ